ทำให้อาการวัยทองของปุ้ยหายไปนะคะ ปัจจุบันปุ้ยลืมไปเลยค่ะว่าวัยทองเป็นยังไงนะคะ สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนสาวๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ปุ้ย forty up นะคะ เพื่อนใหม่กด subscribe ไลค์กระดิ่งนะคะ เพื่อนเก่าชอบกดไลค์นะคะ ส่งต่อกดแชร์ค่ะ เพื่อนๆเริ่มที่จะมีอาการเข้าสู่ภาวะวัยทองเหมือนปุ้ยแล้วหรือยังคะ ปุ้ยค่ะเริ่มมีอาการขี้หงุดหงิดค่ะ แล้วก็ร้อนวูบวาบนะคะ โดยเฉพาะเวลากลางคืนค่ะ ทำให้เกิดอาการนอนไม่ค่อยจะหลับค่ะ หลับๆตื่นๆทั้งคืนนะคะ ตอนเช้าตื่นขึ้นมานะคะ ใบหน้าก็หมองคล้ำค่ะ แล้วก็มีรอยดำๆนะคะ ใต้ตานะคะ เรียกว่าตาดำเป็นหมีแพนด้ากันเลยค่ะ แล้วก็ผิวนะคะ เริ่มแห้งค่ะ ไม่ว่าจะถมใส่มอยเจอไรเซอร์เข้าไปเท่าไหร่นะคะ ก็ยังแห้งอยู่นั่นเองนะคะ ไม่สามารถที่จะหายได้ค่ะ เพื่อนปุ้ยนะคะ เริ่มมีอาการผมร่วง ผมบางกันบ้างแล้วนะคะ โดยเฉพาะเวลากินเนี่ย กินน้อยมากนะคะ แต่ว่าอ้วนอ่ะ อ้วนแข่งเรียกว่าแข่งกันอ้วนเลยดีกว่านะคะ อ้วนง่ายมาก โดยเฉพาะพุงนะคะ ตอนนี้หนามากเลย ต้นขาก็ใหญ่ซะอีกด้วยค่ะ เพราะว่าระบบเผาผลาญของเราค่ะ เริ่มเสื่อมค่ะ เนื่องจากฮอร์โมนเพศหญิงของเราลดน้อยลงค่ะ ที่สำคัญนะคะ เป็นไหมคะ รู้สึกท้องก็ผูกนะคะ แล้วก็ มวนท้องตลอดเวลาค่ะ เหมือนว่ามีท้องอืด แล้วก็มีลมหมุนวิ่งอยู่ในท้องติ้วติ้วติ้วค่ะ รู้สึกไม่สบายท้องเอาซะเลยค่ะ วัยของเราวัยนี้นะคะ ต้องดูแลกันอย่างมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆล่ะคะ เริ่มมีอาการแบบปุ้ยแล้วหรือยังคะ เป็นอาการไหนบ้าง ถึงเวลาแล้วหรือยังคะ ที่พวกเราจะเริ่มดูแลตัวของเราเองนะคะ ฟื้นฟูระบบการเผาผลาญของเรา แล้วก็ฮอร์โมนของเราอะค่ะ ให้กลับมาดีเหมือนตอนสาวๆค่ะ เมื่อเราเริ่มเข้าสู่วัยทองนะคะ หรือว่าอายุเริ่มต้นตั้งแต่ สี่สิบ บวกขึ้นไปอะค่ะ ฮอร์โมนเพศหญิงของเราค่ะ จะเริ่มลดต่ำลงไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งหน้าที่หนึ่งของฮอร์โมนเพศหญิงก็คือการควบคุมอุณหภูมิในร่างกายค่ะ ดังนั้นเมื่อฮอร์โมนเพศหญิงของเรานะคะ ลดต่ำลงไปค่ะ ทำให้ระบบเลือดในร่างกายของเราค่ะ ปรับอุณหภูมิเกิดขึ้นค่ะ เมื่อปรับอุณหภูมิเกิดขึ้นนะคะ ทำให้เรารู้สึกอาการร้อนวูบวาบค่ะ และอาการเหล่านี้นะคะ มักจะเกิดขึ้นในช่วงกลางคืนค่ะ จึงเป็นสาเหตุหนึ่งให้คุณนอนไม่หลับค่ะ แล้วเวลาที่คุณนอนไม่หลับนะคะ มันส่งผลเสียกระทบโดยตรงกับการทำงานของสมองของคุณเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ การขาดฮอร์โมนเพศหญิงของคุณค่ะ ยังส่งผลให้เนื้อเยื่อที่ผิวหนังของคุณนะคะ รู้สึกไม่ยืดหยุ่นแล้วก็ไม่ชุ่มชื้นเลยค่ะ จึงส่งผลให้คุณนะคะ เกิดอาการผิวแห้งค่ะ คันนะคะ หน้าอกคล้อยนะคะ แล้วก็อาการปัสสาวะเล็ดเกิดขึ้นค่ะ หนำซ้ำนะคะ เขายังทำให้การเคลื่อนตัวของลำไส้ของคุณนะคะ ช้าลงค่ะ จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมพวกเรานะคะ ชอบรู้สึกท้องอืดค่ะ แล้วก็ท้องผูกกันมากเลยค่ะ เคล็ดลับสุขภาพและความงามสำหรับผู้หญิงวัย สี่สิบ บวก ปุ้ย forty up